ร้อยครับ
ครับลองเล่าเหตุการณ์ครับกรณีมันเป็นยังไงครับที่เขาเอาเงินไปครับเล่าเหตุการณ์ดูครับ
ครับไลน์เตือนว่า
เราเช็คทางธนาคารทางแอปของเราเนาะ
ครับเลยผมเห็นแอปธนาคารมันเด้งเข้าตอนสี่ทุ่มสี่ทุ่มสามสิบสองว่ามีเงินออกครับ
เออมีเงินโอนออกไป
ครับครับ มันเด้งขึ้นมาในไลน์อยู่
จ้ะ
ครับ ศูนย์เก้าสองเจ็ดสี่สอง แปดสองเจ็ดสอง
ออกมารับเด็กอนุบาลออกมา อนุบาลออกมา
ครับก็ในวันที่ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกห้านะครับ เวลาประมาณ สี่ทุ่มสามสิบสี่นะครับ เงินได้โอนออกเองสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับ ในระหว่างที่ผมนอนรับอยู่ผมก็ไม่รู้เรื่องครับเช้าตื่นมาเห็นแต่รอย เงินโอนออกแล้วครับ โดยไม่ทราบว่า โอนออกไปบัญชีของนาง จันเพ็ญเงินดีครับ บัญชีปลายทางครับ โดยที่ไม่ทราบเลยครับว่าโอนออกไปได้ไงครับ ครับไปหาครับ
เพราะว่าไง
ธนาคารก็ให้ไปติดต่อ ที่ตำรวจครับ ผมก็ไปหาตำรวจอีกที ตำรวจก็บอกว่า ต้องติดต่อธนาคารครับ กลับไปกลับมาตำรวจก็บอกว่าเป็น คดีแพ่งครับไม่ใช่คดีอาญาครับ ต้องคุยกับธนาคารครับธนาคารก็บอกให้ไปหาตำรวจ
ครับ
อยากให้ธนาคารรับผิดชอบนะครับว่าเงินออกไปได้ไง ครับ ข้อมูลรั่วไหลหรือเปล่าครับ ประมาณนี้ครับ
เป็นธนาคารไหนครับสาขาไหน
ไทยพาณิชย์ครับสาขาพิมายครับ ไม่ครับไม่มี ใครรู้ข้อมูลเลยครับเพราะว่า ไปเช็คธนาคารก็ว่าโอนออกจากโทรศัพท์ครับโทรศัพท์ผมก็ ไม่ได้ใช้งานหรอกผม นอนรับอยู่ครับ